สวัสดีสมาชิกที่นี่มีรักแล้วก็ mind abundance ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ความ abundance แห่งจิตใจอ่ามากับ ห้า เทคนิคนะคะทำให้เงินเข้ามาหาคุณแบบไม่จำกัด สั่งจิตให้ดูดเงินเข้ามาหาคุณแบบเป็นไปได้แบบไม่จำกัด หนึ่ง เงินหาง่ายอ่าสอง เงินวิ่งเข้ามาหาฉันรอบทิศทาง อืม สาม สามฉันคือแม่เหล็กดูดเงิน สี่ฉันมั่งคั่งร่ำรวยแล้วฉันมีเงินงอกเงยทุกๆวันห้าเงินรักฉันเงินต้องการฉัน อืมวันนี้นะคะ ความจริงของเรา จะเท่ากับระดับความเชื่อ ในจิตเรา เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครมาบอกคุณหรอกค่ะว่าคุณรวยได้คุณร่ำรวยได้คุณเป็นได้ดังนั้นคุณมีหน้าที่เดียวสั่งตัวเองให้เชื่อ แล้วมัน มันอะไรก็ตามที่คุณต้องการ ในระบบใจของคุณมันจะเกิดขึ้น ทุกสิ่งเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ เกิดขึ้นในหัวอ่ะและเป็นความจริงเพราะฉะนั้น สั้นๆแล้วคลิปเต็มลิจะวางลิงก์วิดีโอ คลิปวิดีโอใต้คลิปสั้นนี้ แล้วเราจะมาเจอกันสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชื่นชอบการปรับอารมณ์ปรับหัวใจให้ตัวเองเชื่อให้ได้ว่าตัวเองคือคนมั่งคั่งร่ำรวย เออ แล้วทุกๆอย่าง ก็จะ ปรับตามคลื่นสนามใจของเรา ติดตามลีได้ในช่องทางนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ชอบในเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์เออ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ